สวัสดีนะคะค่ะมาพบกับตัวดีท็อกตัวนี้นะคะ ตัวดีท็อกตัวนี้นะคะ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางนะคะ ผมไม่มีน้ำหนักนะคะ แนะนำเป็นตัวดีท็อกตัวนี้เลยค่ะ ตัวดีท็อกตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะค่ะท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงนะคะ แค่เปิดตัวนี้มานะคะ แล้วก็เหยาะเหยาะค่ะบนหนังศีรษะนะคะเหยาะเหยาะแล้วก็นวดนะคะ นวดให้ตัวยาซึมเข้าไปนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้เพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าแล้วลงครีมนวดปลายปลายผมนะคะ ค่ะเห็นผลในครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ จะรู้สึกว่าผมมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ผมเงางามมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ทำสีผมนะคะ อยากให้ผมเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ลดผมร่วงของเส้นผมนะคะ ค่ะต้องแนะนำตัวดีท็อกตัวนี้เลยค่ะทำจากนะคะ สมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด มะขามป้อมทองพันชั่ง ใบบัวบกขิงนะคะ กานพลูนะคะ สมุนไพรเหล่านี้มีประโยชน์ต่อผมมากๆเลยค่ะ